เราเนี่ยจะต้องหาเหรียญทองโดยที่ห้ามให้ยามเนี่ยจับเราได้
สวัสดีค่ะ ว้าวถ่ายรูปหน่อยไทยนะ ว้าวหุยเธอ
ใส่ให้เต็ม
สวยมากเลยอ่ะฉันชอบที่นี่อ่ะ
เธอเหมือนฉันอยู่พัทยาเลยอะ
ใช่นี่ที่เชียงใหม่อ่ะเขาว่ามีทะเลอยู่ที่เดียวนะทุกคนเสียงอะไรอ่ะไทรัส อะไรอะไรอะไร นี่เธอวิ่งหนีทำไมเนี่ย
ก็ฉันกับเจ๊ปุ้ยปุ้ยมาขโมยมะพร้าว
โอ้ ฉันเห็นเนี่ยไปเอามา
เขาบอกห้ามขโมยแล้วเธอขโมยทำไมล่ะแล้วไอ้ลุงยามน่ะเขาวิ่งไล่เธอใช่ไหมใช่แล้วเกี่ยวอะไรกับฉันล่ะฉันไม่ได้ขโมย
ใช่ ก็ก็เธอเป็นเพื่อนฉันเขาอาจจะจับเธอก็ได้นี่เธอฉันว่านะฉันจะจับอีลุงมีไว้แล้วฉันก็จะมัดมันมัดมันแล้วก็ให้มันไปไหนไม่ได้แล้วฉันก็จะไปขโมยก้นอะไรนะมะพร้าว
ใช่ก็เรามาด้วยกันน่ะ
มะพร้าวเฮ้ยนี่เอาอย่างนี้ฉันน่ะคิดอะไรออกแล้วแจ็คกี้เธอไม่คิดถึงตอนที่เราเด็กๆเหรอเราอะเล่นซ่อนหาไงเวลาที่ภารโรงอะเขาอะไม่ให้เราขึ้นต้นมะม่วงอะงั้นอะลุงยามเนี่ยก็เท่ากับเป็นภารโรงเราอะวิ่งเล่นซ่อนหาดีกว่า
กินต่อ โอ้ยวันเนี้ยเพิ่งจะรู้ว่าเธอนี่มีความคิดฉลาดฉลาดมากนี่ตึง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 
เดี๋ยวฉันอะ จะค่อยๆแอบนะโอเคไปหนึ่งสอง
โอเค
ดีมากครับ
หุยมันกำลังสั่งงานคนงานอยู่อ่ะ
เตรียมพร้อมแล้วล่ะ
งั้นอ่ะเราอ่ะจับมัดมันเลยแล้วที่ที่เนี้ยก็จะได้เป็นของเราไงล่ะ โหโหโห
ไอเด็กพวกนั้นหายไปไหนวะ
ไป
ปล่อยนะ
แน่จริงอ่ะก็ออกมาเองสิพวกหนูอ่ะไม่ปล่อยหรอกใช่ไหมแจ็คกี้
ใช่อุ้ยแต่
ฝากไว้ก่อนนะให้หลุดได้ล่ะ
ฝากไว้ที่ไหนอ่ะฉันไม่มีที่ฝากอ่ะ
นี่งั้นอ่ะ ไปชวนเพื่อนๆเรามากันดีกว่า
ฝากไว้ก่อนนะ อย่าให้หลุดได้ล่ะ
อ๋อนี่แจ็คกี้อะไรเนี่ย
ก็ฉันจะบอกกติกาให้พวกเธอได้รับรู้ไงกติกามีอยู่ว่าเราเนี่ยจะต้องหาเหรียญทองเหรียญใดเหรียญหนึ่งมันจะมีมูลค่าฉันจะแจกเงิน
เหรียญทอง
ใช่แล้วก็จะมีทองแท่งด้วยนะแล้ว
อุ้ย
เราต้องหาโดยที่ห้ามให้ลุงยามเนี่ยจับเราได้ถ้าจับได้ก็ถือว่าทองที่หามาได้สูญเปล่าและคนน่ะที่ยังไม่ถูกโดนจับก็สามารถมาขโมยทองของพวกเธอได้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยงั้นอ่ะฉันเล่นยังไงนะฉันก็ต้องได้ทองที่ที่พวกเธอไปซ่อน
โอ้ย
อ่ะแล้วเราจะปล่อยตัวลุงยามนี่ยังไงอ่ะก็โดนมัดไว้อยู่นั่นน่ะ
อ้าวเราก็ จะมีกุญแจคนละดอกไงถ้าใครไขได้เกมก็เริ่มจ้า
โอ้ยแบบเนี้ยก็ดีอะสิฉันอะชนะพวกเธอแน่ๆ
มั่นใจมากมันมากมันมาก
งั้นอะเราอะมาเริ่มกันเลย
ปล่อยลุงนะไอเด็กบ้า
โอ้ย รอด รอด
ไอ้พวกเด็กบ้าเอ็งจะทำอะไรเนี่ยปล่อยลุงนะ
โอ๊ย
ปล่อยนะ
นี่ก็อยู่นิ่งๆหน่อยสิ โอ๊ย โอ๊ยไขไม่ได้ค่ะทุกคน
แล้วชิคกี้พายอะก็ได้กุญแจหนึ่งดอก
ปล่อยลุงนะ
ไม่ได้
เฮ้ย ช่วยลุงหน่อยนะ ช่วยลุงนะครับ
โอ๊ยตายแล้วตายแล้วตายได้ไหมอะ
ขอบใจนะหนู
เราจะซ่อนตรงไหนดีอะตรงนี้อะดีไหมอะอุ้ยมันก็เห็นเราดิ
จะไปหาทองที่ไหนเนี่ย แถวนี้ ถ้าหาทองแล้วก็ต้องซ่อนแอบแอบตรงนี้ได้ไหมนะ เหมือนจะไม่มิดเลยเราตัวใหญ่เกินไป
หลบกัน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  ค่อยออกตามหาเหรียญทองกันทีหลังนะคะตอนนี้ตะเกียขอเอาชีวิตรอดก่อน
ไม่ใช่ ทางนี้นั่นแหละหนึ่งสองสาม ไม่ได้ แบบนี้มันคงไม่เห็นเราหรอก แต่ว่าไอ้ทองนั้นน่ะมันอยู่ไหนอะ
โอเคค่ะตอนนี้ได้เวลาตามหาเหรียญทองแล้วค่ะทุกคน
Okay.
เราคงไม่เจอมันนะ อยู่ไหนนะ เจอแล้วค่ะทุกคน หนึ่งเหรียญ เหรียญทองมันไม่มีกระเป๋าด้วยอะทำไงเนี่ย
เฮ้ยเนี่ย ไปแอบตรงนั้นตรงนี้แต่วิ่งไปทั่วก็ไม่เห็นเจอใครนะ แจ็คกี้กับลุงนั่นก็หายไปแสดงว่าลุงนั่นน่ะตามแจ็คกี้ไปแน่เลยทุกคนงั้นเราหาทองก่อนแล้วกัน แถวนี้จะมีไหมเนี่ย โอ้ยตรงนี้เหมือนจะไม่มีอะทุกคน หรือว่ามันอาจจะไม่ได้แค่เอาฝากไว้อะ ห่วงยาง ลองดูในนี้ไหมทุกคน ฉันว่ามันต้องอาจต้องอยู่ในนี้นั่นแหละ โอ้ยโอ้ยทองทองทอง ทองจริงๆด้วยทุกคน อุ้ย หลายเม็ดเลยอะทุกคนดูสิอุ้ยแสดงว่าเราอะ รอดแล้วเริ่มรอดแล้วแต่ว่า ต้องซ่อนไว้ก่อนเผื่อว่ามีใครมาเอาไป เฮ้ยงั้นเราต้องไปแอบแอบซ่อนนี่นะทุกคน
พี่ขุดด้วยนะคะ เอ้ามีไหนอะนี่เธอมีทองจริงๆเหรอ ฉันจะขุดทองด้วย
โอ้ยทุกคน โอ้ย ดูสิ เหรียญทองเต็มไปหมดเลยอะสามเหรียญ อืมมันอยู่ในที่ลับๆแบบนี้เอง
Chickypie เจอแล้วทุกคนดูสิเฮ้ย ทองเฮ้ยหนึ่งสองสามสี่เฮ้ยเฮ้ยมีอีกไหมอะ มีไหม ว้าวเฮ้ยทุกคน Chickypie ได้แล้วเฮ้ยได้เยอะมากเลยอะงั้นอะเราอะเร่งกันตามต่อดีกว่าปะ
เฮ้ยต้องหาทองคำแท่งเฮ้ยสิงโต ทองคำแท่งแจ็คกี้บอกว่าหนึ่งแท่งอะเท่ากับสิบเหรียญเลยนะทุกคน หาสักสิบแท่งก็ชนะแล้วล่ะ ยี่สิบเหรียญสองแท่ง
ทำไมปุ้มปุ้ยอะได้ทองแท่งเยอะจังเลยอะ แจ็คกี้บอก ว่าหนึ่งแท่งเท่ากับสิบเหรียญ พระเจ้า พระเจ้า พระเจ้าอ้าวเฮ้ยฉันก็ได้เฮ้ยดูสิอ้าวอยู่นี่ได้ไงอะ เฮ้ยที่ไหนอะ ไม่มีแล้วเหรอเฮ้ยงั้นอะ เฮ้ยนั่นลุงยามนี่ เฮ้ยปุ้มปุ้ยอะกำลังขุดอะไรตรงนั้นก็ไม่รู้อะเดี๋ยวเราอะเพ่นดีกว่า
อุ้ย อุ้ยโอ้ โอ้ โอ้ยทอง โอ้ยกองเงินกองทองโอ้ยนี่อีกเหรียญโอ้ยเอามาเก็บให้หมด โอ้ยโอ้ยกองนี้มันสมกับเป็นกองเงินกองทอง โอ้ย เฮ้ยไม่ได้กันละฉันจะต้องไปหาอันอื่นก่อน
ไปไหนนางหนู
วิ่ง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 สิ
อ่าหนีไปไหนนางหนู
ลูกลูก
Game over.
เราอะ จะตายทั้งทีอะเราจะต้องตายแบบสวยๆสิตายแบบปุ้มปุ้ยขึ้นอืดอยู่ตรงนั้นอะไม่ได้หรอก เราอะไปทำแบบนี้ดีกว่าไป เฮ้ยปุ้มปุ้ย นี่ เธอ ฉันเห็นทองเธอตกตั้งหลายชิ้นอะว้ายว้าย game over แล้วนะเธอ
โอ้ยก็ไม่ต้องย้ำหรอก
ก็ไม่ได้ย้ำนะแต่แค่แค่จะมา
ทองของฉันทองที่ฉันหามายากลำบาก
มีอะไรอีกไหมเนี่ย โอ้ my god oh my god นี่นี่หรือคนที่ สวยแล้วก็สิ่งสวยๆจะต้องได้ครอบครองสิ่งสวยๆปุ้มปุ้ยขอบใจนะบายบายจุ๊บ
เสียทองแล้วยังต้องมาโดนขังอีกเนี่ย
น้ำไอ้เจ้าหนูนั่นนี่ นี่นางหนู หนูครับ ขึ้นตรงนั้นไม่ได้นะครับ โอเคงั้นไปหาแม่หนูนะ งั้นเราอะ ไปตามหาเด็กที่เหลือสองคนนั้นดีกว่า แค้นนี้ มันต้องชำระ
ชั้นบนอ่ะไม่เห็นมีอะไรเลย เฮ้ย ตะลุงยามนี่เฮ้ยเราอ่ะจะต้องแอบซ่อนก่อน
เด็กคนนี้นะให้เจอมาเจอแล้วก็ ไม่ฟาดมัน
โอ้ยด้วยเสียงมันก้องมากเลยทุกคน เฮ้ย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  เฮ้ยลุงยาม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 
I believe I can fly. I believe I can fly. The river, yellow river, yellow river.
อ้าว โอ๊ยยาย Chickypie ฉันก็นึกว่าลุงยามแล้วเนี่ยเดี๋ยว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 ทำไมเธอได้ทองเยอะแยะแบบเนี้ย
ก็ฉันเก่งอ่ะเธอรู้หรือเปล่าล่ะว่า
อะไรอะไรเป็นอะไร
ว่าใหญ่ปุ้มปุ้ยอ่ะโดนลุงยามนั่นน่ะจับมัดแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่แล้วรู้หรือเปล่า รู้หรือเปล่า เวลาเห็นเธออยู่กับเขาก็คือเห็นทองเนี่ยอยู่กับฉันเธอก็จะเศร้าใช่ไหมนี่ปุ้มปุ้ยอ่ะตายละ game over ละฉันน่ะได้ทองนี่แล้วเธอล่ะ
เนี่ยฉันได้แค่สี่เหรียญอยู่เนี่ย
งั้นอ่ะ ฉันว่านะเราอ่ะรีบตามหาก่อนที่ตะลุงยามนั่นน่ะมันวุ่นวายอยู่กับฝั่งโน้นอ่ะไปไป
อ๋อเหรอ มันก็อีกอยู่ตั้งไกลเลยนะดูสิไปตามสิ แต่แต่แต่ดูไม่มีอ่ะ
แต่ฉันต้องเดินเบาๆนะ ทำไมมันไม่มีเลยอ่ะแจ็คกี้เจอหรือเปล่า ถ้ามันไม่มีอะนะชี้พายว่าเราอ่ะโดนหลอกหรือเปล่าที่เนี่ยมันคงไม่มีทองหรอก เออ
หนึ่งไง
ฉันว่านะเราอ่ะไปตาม ใครอ่ะ
สะกิดฉันทำไมอ่ะ
ปุ้ยปุ้ย อ๋อ ไปฉันจะ
ไปไปฉันอีลูก
ลุง
อีลูกอีลูกไปลูกลูกไป